เอานะครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับวันนี้เป็นการตอบปัญหาที่มีท่านผู้ฟังถามมานะครับ เป็นการตอบปัญหาที่มีท่านผู้ฟังถามมา อยู่หลายคำถามอยู่คำถามแรกคำถามยอดนิยมเลยนะครับ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานต่างกันอย่างไรนะครับ ก็เป็นข้อหลักข้อปฏิบัติเหมือนกันนะครับสองอย่างนี้ มาดูว่าสมถกรรมฐานคืออะไรนะสมถกรรมฐานเป็น อุบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนะครับ เพื่อให้ สมาธิเกิดขึ้นนะครับทำให้จิตไม่วอกแวกไม่ซัดส่ายไปใน เรื่องของนิวรณ์ห้าทั้งหลายนะครับนิวรณ์ห้าแปลว่า อกุศลอันเป็นเครื่องกั้นความดีกั้นกุศลนี่แหละนะครับก็มีกามฉันทะนิวรณ์นะครับความยินดีติดใจในกามคุณอารมณ์เป็นเครื่องกั้นสมาธิตัวดีเลยนะครับทำให้สมาธิเกิดได้ยากนะครับพยาบาทนิวรณ์นะครับพยาบาทนิวรณ์ความโกรธความหงุดหงิดความขัดเคืองใจ นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องกั้นนะครับเป็นเครื่องกั้นเป็นปฏิปักษ์กับปิตินี่แหละนะครับแล้วก็ อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์นะครับ อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์คือความ ลังเลสงความฟุ้งซ่านรำคาญใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นปฏิปักษ์กับไอ้ตัวสุขเวทนาในการปฏิบัติ นะครับแล้วก็ ถีนมิทธนิวรณ์นะครับถีนมิทธนิวรณ์นะครับความหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์นะครับก็จะเป็น ปฏิปักษ์กับตัววิตกนะครับวิตกคือการยกจิตเข้าสู่อารมณ์แล้วก็วิจิกิจฉานิวรณ์นะครับความลังเลสงสัยก็จะเป็นปฏิปักษ์กับวิจารซึ่งเป็นองค์ธรรมเป็นองค์ฌานของสมถภาวนานี่แหละดังนั้นการทำสมถะก็คือการ ใช้อุบายให้ใจสงบ อยู่ในอารมณ์เดียวนี่แหละนะครับโดยมีความเพียรทางใจใช้สติกับสมาธิควบคู่กันไปนะครับเพื่อจะเป็น เหตุให้ระงับนิวรณ์ห้าให้สงบลง ดังนั้นการทำความเพียร ในสมถกรรมฐานนี่นะครับจะต้อง มีการศึกษาความเข้าใจในหลักปฏิบัติสมถภาวนาให้เข้าใจก่อนแล้วจึงลงมือปฏิบัตินะครับท่านบอกว่าการทำสมถกรรมฐานเนี่ยจะมีอารมณ์ของการปฏิบัติกรรมฐานสี่สิบประเภทนะครับหรือว่ากรรมฐานสี่สิบนี่แหละ ครับกรรมฐานนอกจากนี้นะครับไม่สามารถจะเป็นไปเพื่อ เพื่อสมาธิได้นะครับมีอะไรบ้างนะครับท่านบอกว่าได้แก่ กสิณสิบนะครับกสิณสิบ อนุสติสิบ นะครับอสุภะสิบ สามสิบเลยนะครับสามสิบเลยนะครับ พวกนี้นะครับรายละเอียดนะครับเรื่องของ อารมณ์กรรมฐานพวกนี้จะต้องศึกษารายละเอียดนะครับมาดูย่อๆนะครับว่ากสิณสิบมีอะไรบ้าง กสิณสิบไม่ได้แก่ มหาภูตกสิณนะครับหรือว่ากสิณดินกสิณน้ำกสิณไฟกสิณลมนะครับมีสี่อย่าง วรรณกสิณสี่นะครับวรรณกสิณสี่ ก็คือสีสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาวนี่แหละนะครับทำเป็นดวงกลมๆนี้แล้วก็มาเพ่งนะครับก็เรียกกสิณวรรณกสิณแล้วก็มีอากาศกสิณนะครับเพ่งช่องว่างอากาศผ่านช่องหน้าต่างเป็นต้น แล้วก็อาโลกกสิณนะครับเพ่งแสงสว่างเช่นแสงสว่างที่ลอดผ่านรูหลังคาลงมาบนพื้นเป็นดวงกลมๆเนี่ยสามารถเอามาเป็นอารมณ์กสิณได้หมดนะครับ ส่วนอสุภะสิบนี้นะครับ อสุภะสิบ ก็คือการพิจารณาซากศพซึ่งสมัยนี้คงหาซากศพของคนจะมาพิจารณาได้ยากเพราะว่า เมื่อคนตายแล้วก็ใส่โลงแล้วก็เผาหมดนะครับไม่มีการไปทิ้งไว้ในป่าช้า ให้คนพิจารณาเหมือนสมัยก่อนนะครับก็ตัดทิ้งไปสมัยนี้หายากนะครับ เออ ในอนุสติสิบนะครับอนุสติสิบเนี่ยนะมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นต้นนะครับท่านบอกอนุสติส่วนใหญ่แล้ว ทำได้แค่อุปจารสมาธิแค่ให้จิตสงบจากนิวรณ์ชั่วขณะสั้นๆนะครับไม่นานมากนะครับใน อนุสติสิบเนี่ยท่านบอกว่ามี อนุสติที่เป็นปัจจัยให้เข้าถึงฌานได้เพียงสองอย่าง ก็คือหนึ่งกายคตาสตินะครับกายคตาสติ การพิจารณาร่างกายเป็นสิ่งปฏิกูลมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นครับอันนี้ก็ทำได้แค่ปฐมฌานนะครับ แล้วก็อานาปานสตินะครับอานาปานสติพิจารณาลมหายใจเข้าออก อันนี้ทำได้ถึงฌานห้าเลยนะครับส่วนอนุสติอีกแปดอย่าง นะครับก็ได้แค่อุปจารสมาธินะครับนอกจากนั้นยังมี เอ่อ เรื่องของ ปฏิกูลสัญญานะครับ พวก อีกสองสองอย่างเดียวนะครับ อันนั้นก็ทำได้แค่แค่ จตุธาตุววัฏฐานนะครับจตุธาตุววัฏฐานก็ ทำได้แค่ นะครับแค่อุปจาระอันนี้นะครับ ส่วน ยังมีพรหมวิหารสี่นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพวกนี้ก็เป็นอารมณ์กรรมฐานได้อีกนะครับแล้วก็ ยังมีอรูปวิอรูปกรรมฐานอีกสี่นะครับเอาไว้ทำอรูปฌานรวมแล้วทั้งหมดนะครับที่เข้าถึงฌานได้มีอยู่สามสิบอย่างนะครับมีสามสิบอย่าง ดังนั้น การทำสมถกรรมฐานก็คือเอาอารมณ์กรรมฐานนี้แหละนะครับมาเพ่งมาพิจารณาให้จิตเข้าไปสงบอยู่ในอารมณ์เดียวนานๆนานๆเข้าจนสมาธิ มีกำลังพัฒนาขึ้นจากคณิกะสมาธินะครับไปเป็นอุปจารสมาธิจากอุปจารสมาธิก็สามารถ พัฒนากำลังจนเข้าไปถึงความแนบแน่นกับอารมณ์เข้าถึงอัปปนาสมาธิก็คือได้ฌาน ครับจากปฐมฌานฌานที่หนึ่งได้ครั้งแรกก็ พัฒนาเป็นฌานสองฌานสามฌานสี่ฌานห้าไปถึงอรูปฌานอีกสี่เป็นต้น อันนี้เขาเรียกว่า เป็นการเจริญสมถกรรมฐาน อานิสงส์ของสมถกรรมฐานหนึ่งคือทำให้สามารถเข้าสมาบัติได้นะครับผู้ที่ได้ฌานแล้วสามารถฝึกเข้าฌานสมาบัติได้เข้าไปตั้งอยู่ใน สมาธิที่มีอารมณ์กสิณนั่นแหละอารมณ์กรรมฐานนั่นแหละอยู่ตลอดเวลา สามารถจะข่ม นิวรณ์ทั้งหลายให้สงบนะครับแต่ก็ สำคัญนะครับก็แค่ข่มได้เท่าที่อำนาจของสมาธิท่านยังไม่เสื่อมนะครับถ้าเกิด <coughs> ผู้ที่ได้ฌานแล้วไม่สำรวมทวารไม่สำรวมอินทรีย์นะครับปล่อยให้ อำนาจของกามราคะกำเริบเนี่ยฌานก็เสื่อมได้ง่ายๆหรือไม่เข้าฌานบ่อยๆกำลังฌานอ่อนลงนะครับก็เสื่อมได้เช่นกัน ดังนั้นสมถกรรมฐานนะครับผลประโยชน์ก็คือหนึ่งเข้าฌานได้สองข่มนิวรณ์ให้สงบได้นะครับสามสามารถนำไปเกิดเป็นพรหมที่มีอายุยืนยาวก็ได้นะครับแต่ก็ ยังไม่สามารถจะพ้นจากอำนาจการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏได้นะครับเพียงแต่ว่าเกิดดีนะเกิดดีคือเกิดเป็นพรหม มีอายุยืนยาวนะครับแล้วก็มีจิตที่ สงบจากนิวรณ์นะครับค่อนข้างจะสงบในพวกกิเลสโทสะพวกนี้จะไม่ปรากฏกับผู้ที่ไปเป็นพรหมแล้วกามราคะต่างๆก็ไม่ปรากฏนะครับแต่ถ้า ไปเกิดเป็นพรหมแล้ว ไม่เข้าฌานบ่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาเกิดในการสุคติภูมิเป็นมนุษย์หรือเทวดาได้อีกเช่นกัน นะครับอันนี้ก็ เรื่องของสมถะภาวนาหรือสมถกรรมฐานนี้ แม้ยุคที่พระเจ้าไม่ได้ตรัสรู้นะครับก็ยังมีคนทำกันได้มากมายเลยนะครับโดยเฉพาะตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะออกบรรพชาก็ได้ไปเรียนเรื่องสมถะภาวนากับท่านอาลารดาบสและท่านอุทกดาบสนะครับซึ่งเป็น อาจารย์ในฝ่ายสมถะภาวนาสามารถสอนสมาธิถึงขั้นอรูปฌานที่สามที่สี่เลยคืออากินจัญญายตนะฌานและเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าเป็นสมาธินอกพุทธศาสนานะครับส่วน วิปัสสนากรรมฐานคืออะไรนะครับท่านบอกวิปัสสนากรรมฐาน เป็นกรรมฐานอันเป็นอุบาย เป็นเครื่องพัฒนาปัญญานะครับหมายถึง ใช้ การศึกษาเราเรียนเรื่องของรูปนามให้เข้าใจนะครับแล้วก็นำมาใช้เป็นอารมณ์ในการกำหนดการพิจารณารูปนามเหล่านี้นะครับซึ่ง ท่านบอกว่า เมื่อนะฮะ อาศัยการศึกษาเล่าเรียนในเบื้องต้นให้เข้าใจก่อนนะครับในเรื่องของอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานก็คือต้องมีอารมณ์เป็นรูปเป็นนามนะครับแล้วก็พอเข้าใจแล้วนะครับก็มาลงมือกำหนดนะครับพิจารณาอารมณ์เหล่านั้นที่ปรากฏอยู่ในตัวของเรานะครับส่วนใหญ่ ก็จะมีธรรมะอยู่หลายหมวดนะครับดังนั้นท่านบอกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยต้องเริ่มต้นที่การเจริญสติปัฏฐานสี่ดังนั้นต้องเรียนสติปัฏฐานสี่ให้เข้าใจ หลักปฏิบัติก่อนแล้วค่อยปฏิบัตินะครับถ้าท่านไม่ศึกษาเรื่องสติปัฏฐานสี่ไม่เข้าใจเรื่องรูปนามและอย่าเพิ่งไปปฏิบัติวิปัสสนาโอกาสหลงทางเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นมีนักศึกษา ถามมาว่าเออเขาก็ไปปฏิบัติอยู่นะครับไม่ทราบปฏิบัติอะไรแหละนะครับก็บอกว่าปฏิบัติกับพระภิกษุแล้วก็ได้ไปเรียนท่านว่าเออตอนนี้โยมก็ได้มีโอกาสไปเรียนพระอภิธรรมด้วยนะนะครับควบคู่กับการปฏิบัติปรากฏว่า พระภิกษุบอกว่าโยมโยมปฏิบัติอย่างเดียวแหละดีแล้วอภิธรรมไม่ต้องไปเรียนหรอกเสียเวลาเปล่าๆนะครับไปห้ามเรียนอภิธรรมอีกดังนั้นผมก็วิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าไอ้ที่ท่านปฏิบัติน่ะเป็นการปฏิบัติแบบมโนเองนะครับไม่ได้ศึกษาปริยัติให้เข้าใจ นะครับดังนั้นการปฏิบัติปฏิเสธเรื่องของปริยัตินี้เป็นสิ่งอันตรายมากนะครับ เหมือนกับ คนเดินทางโดยไม่ศึกษาแผนที่ก่อนออกเดินทางเนี่ยนะครับแค่สุ่มๆเอาเส้นทางสุ่มๆเอาโอกาสหลงทาง นะครับ เพียบเลยนะดังนั้น การจะปฏิบัติ สติปัฏฐานก็ศึกษาเรื่องรูปนามนะครับเรื่องของการกำหนดอารมณ์ซึ่งสติปัฏฐานมีอารมณ์ถึงสี่กลุ่มสี่ประเภทก็คือหนึ่งกายานุปัสสนา นะครับพิจารณากายที่เป็นของหยาบนี่แหละส่วนใหญ่ ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญญาค่อนข้างน้อยนะครับโดยเฉพาะยุคสมัยนี้คนมีปัญญามากๆก็บรรลุมรรคผลปรินิพพานไปหรือว่าไปเกิดในเทวโลกพรหมโลกค่อนข้างเยอะแล้ว นะดังนั้นคนที่มีปัญญาค่อนข้างน้อยก็พิจารณากายเป็นของหยาบนี่ค่อนข้างง่ายโดยเฉพาะเรื่องของอิริยาบถบัพพะนะครับพิจารณาอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเป็นหลักนะครับ ประเภท ฐานที่สองก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานพิจารณาเวทนาเวทนาเก้านี้แหละนะครับก็คือสุขเวทนา ทุกขเวทนาแล้วก็อทุกขมสุขก็คือเฉยๆนะครับหรือเรียกอุเบกขาเวทนา นะครับหรือว่าพิจารณาเวทนาที่อิงอามิตรไม่อิงอามิตรก็มีเก้าประเภทขณะใดเวทนาใดเกิดก็พิจารณารู้ ในเวทนาที่กำลังเกิดนั้น อันที่สามคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานให้มีสติตามระลึกรู้นะครับสติและปัญญาตามระลึกรู้ในจิตที่กำลังเกิดขึ้นเช่นจิตมีราคะก็รู้จิตไม่มีราคะก็รู้ จิตมีโทสะก็รู้ไม่มีโทสะก็รู้นะครับ จิตมีศรัทธาเกิดขึ้นก็รู้เป็นต้นเหล่านี้ ครับ ส่วนหมวดที่สี่เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับก็คือพิจารณาทั้งรูปทั้งนามนี่แหละนะครับพิจารณาเรื่องของนิวรณ์ห้าบ้างเรื่องของขันธ์อายตนะธาตุเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งสรุปและอารมณ์ทุกประการทุกทุกหมวดเนี่ยเป็นเรื่องของรูปนามทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นการปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ยนะครับเมื่อเรากำหนดว่า สภาพธรรมต่างๆที่ปรากฏอยู่ในตัวของเราเนี่ยมีแต่ เป็นเพียงสภาพของรูปของนามนะครับมีความเพียรคืออาตาปีนะครับในการกำหนดอารมณ์มีสติเข้าไปตั้งอยู่ในอารมณ์ที่ตั้งก็คือกายเวทนาจิตหรือธรรมแล้วก็มีสัมปชาโนเข้าไปพิจารณาในลักษณะของรูปนามที่กำลังปรากฏ ในแต่ละรูปแต่ละนามที่มีลักษณะแตกต่างกัน ก็จะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาเข้าไปรู้ว่าอ๋อ ไอ้ไอ้ตัวเราเนี่ยความเป็นเราจริงๆไม่มีมีแต่รูปกับนามเพราะทุกครั้ง ที่เรากำหนดอารมณ์เป็นรูปเป็นนามนี่นะครับ ความเป็นเราคือสักกายทิฏฐิจะถูกถอนออกไปทีละเล็กทีละน้อยนะแต่เนื่องจาก สังสารวัฏนี่เราสะสมตัวสักกายทิฏฐิไว้เยอะมากโอกาส ไม่ใช่ว่าจะไถ่ถอนได้ในเร็ววันนะครับก็ต้องใช้ความเพียร ก็ต้องแล้วแต่ แต่ละท่านนะครับที่ได้สะสมการปฏิบัติสติปัฏฐานมาในอดีตชาติมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ดังนั้น เมื่อปฏิบัติสติปัฏฐานนะครับได้ถูกต้องนะครับได้สมบูรณ์แล้วก็จะพัฒนาจากสติปัฏฐานสี่ ไปเป็นสัมมัปปธานสี่ไปเป็นอิทธิบาทสี่นะครับจากอิทธิบาทก็พัฒนาเป็นอินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดนะครับซึ่งโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละท่านบอกว่าเป็นองค์แห่งการตรัสรู้อริยสัจสี่เลยดังนั้น เมื่อการ เจริญโพชฌงค์เจ็ดจนสมบูรณ์ดีแล้วนะครับมีกำลังแก่กล้าแล้วนะครับโพชฌงค์เจ็ดนั้นแหละจะให้ผลเป็นอริยมรรคมีองค์แปดนะครับก็คือองค์มรรคแปดจะประชุมพร้อมกันในขณะจิตเดียวเลยก็จะสามารถประหารกิเลสได้เด็ดขาดดังนั้น จุดมุ่งหมายของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือการอบรมให้เกิดสติปัญญาจนสามารถไป ประหารกิเลสนะครับให้เด็ดขาดนะครับให้หมดสิ้นเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทไป นะครับส่วนสมถกรรมฐานนี่แค่ข่มกิเลสให้เป็นวิคัมพนะนะครับก็คือข่มเท่าที่กำลังสมาธิจะข่มได้ นะครับโอกาสกิเลสจะกำเริบอีกก็มีแต่ถ้าวิปัสสนากรรมฐาน การท่านปฏิบัติจนเข้าถึงมรรคญาณผลญาณแล้วก็ กิเลสที่ ถูกละไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาเกิดได้อีกตลอดกาลนะครับแต่ว่า เรื่องของวิปัสสนากรรมฐานนี่ไม่ใช่ว่าปฏิบัติจนสามารถละกิเลสครั้งแรกได้แล้วจะกิเลสหมดนะครับก็ต้อง มีการปฏิบัติต่ออีกนะการปฏิบัติเข้าถึงมรรคแรกเรียกว่าเข้าถึงโสดาปัตติมรรคนะครับกิเลสก็จะถูกทำลายในบางส่วนโดยเฉพาะท่านเรียกว่าสังโยชน์นะครับสังโยชน์สิบนี่แหละ พระโสดาบันก็จะทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามนะครับก็คือสักกายทิฏฐิ เนื่องจาก ท่านพิจารณาเห็นในกายนี้มีแต่รูปกับนามรูปกับนามจนท่านสามารถประจักษ์แจ้งแล้วว่าไอ้ความเป็นเราไม่มีอยู่โดยแท้จริงนะครับท่านก็ ทำลายสักกายทิฏฐิได้เด็ดขาดนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านทำลายสักกายทิฏฐิได้นะครับวิจิกิจฉาคือความสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับสงสัยในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องกรรมผลของกรรมก็หมดสิ้นไปด้วย นะครับแล้วก็ ท่านยังสามารถทำลายศีลพัตตปรมาสนะครับก็คือ ข้อปฏิบัติผิดเนี่ยที่เข้าใจว่าปฏิบัติอย่างนี้แล้วจะบรรลุมรรคผลได้แต่จริงๆอ่ะสิ่งที่ปฏิบัติไม่ใช่คำสอนพระเจ้าบรรลุไม่ได้ดังนั้น การยึดถือข้อปฏิบัติผิดพระโสดาบันก็ละได้หมดนะครับนอกจากนั้นพระโสดาบันยังสามารถละกามราคะและโทสะอย่างหยาบมากๆแหละที่ไปสู่อบายได้นะก็เรียกว่าพวกอธรรมิยะโลภะนะครับ ดังนั้นพระโสดาบันจึงเป็นผู้ ปิดอบายโดยถาวรนะครับจะไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิอีกโดยแน่นอนแต่ก็ยังต้องเกิดอีกนะครับเพราะว่าท่านยังมีสังโยชน์ เบื้องกลางเบื้องสูงขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อท่านเจริญวิปัสสนาครั้งที่สองนะครับเข้าถึงความเป็นพระสกทาคามีสกทาคามีมรรคก็สามารถทำลายกามราคะอย่างหยาบที่ไม่นำสู่อบายนะครับพวกธรรมยะโลภะนี่แหละอย่างหยาบที่ไม่นำสู่อบายแต่ท่านก็ยังเหลือกามราคะอย่างละเอียดหรือโทสะอย่างละเอียดอยู่บ้างนะครับ ต่อมาเมื่อพระสกทาคามี นะครับเจริญวิปัสสนาบรรลุอริยมรรคขั้นที่สามคือเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเนี่ย นะครับอนาคามีมรรคก็จะทำลาย ตัวกามราคะนี่แหละนะครับความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถูกทำลายจนหมดสิ้น นะครับแล้วก็โทสะอันเป็นผลที่เกิดจากกามราคะก็จะถูกทำลายไปด้วยนะครับก็คือทำทำลายกามราคะสังโยชน์และปฏิฆะสังโยชน์ได้เด็ดขาดดังนั้นพระอนาคามีจะไม่โกรธใครแล้วนะครับไม่ว่าใครจะไปด่าว่าอะไรท่านท่านก็เฉย นะครับเจอของ อารมณ์ที่น่าถูกใจท่านก็เฉยท่านก็ไม่ยินดีนะครับเจออารมณ์ไม่น่าถูกใจท่านก็เฉยเช่นกันแต่ท่านก็ยังมีกิเลสที่ยังต้องละอีกก็คือพวกรูปราคะอรูปราคะครับเพราะพระอนาคามีเมื่อตายไปก็ยังต้องไปเกิดเป็นพรหมนะครับ ก็ต้องเจริญวิปัสสนารอบที่สี่นี่แหละนะครับก็คือ ปฏิบัติจน เข้าถึงอรหัตตมรรคนะครับมรรคที่สี่นี้แหละก็จะทำลาย สังโยชน์ที่เหลือทั้งหมดโดยไม่มีส่วนเหลือนะครับก็มีอะไรบ้างคือรูปราคะอรูปราคะ ความยินดีในรูปฌานอรูปฌานที่พระอนาคามียังละไม่ได้นะครับ มานะความทะนงตนนะครับความถือตัวถือตน พระอรหันต์ก็ละหมด อุทธัจจะความฟุ้งซ่านต่างๆพระอรหันต์ก็ละหมดแล้วก็ตัวสำคัญเลยนะครับตัว เขาเรียกว่าประธาน หัวหน้าแห่งสังสารวัฏทั้งหลายนี่แหละคือตัวอวิชชาโมหะนี่แหละนะครับก็ถูกละไปจนหมดสิ้นนะครับดังนั้นเมื่อพระอรหันต์ ละพวกสังโยชน์เบื้องสูงทั้งห้าได้หมดสิ้นนะครับเมื่อท่านหมดกิเลสแล้วการเวียนว่ายตายเกิด ก็จบสิ้นลงนะครับชาตินั้นก็เรียกว่าเป็นชาติสุดท้ายของท่านแล้วนะครับการจะต้องไปเกิดในภพใหม่ก็ไม่มีอีกแล้ว นะครับอันนี้ สรุปว่า ประโยชน์ของวิปัสสนากรรมฐานก็คือการทำลายกิเลสให้หมดสิ้นเด็ดขาดนะครับเมื่อทำลายกิเลสหมดสิ้นเด็ดขาดแล้วนะครับกิเลสอันเป็นตัวปัจจัยให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่มีแล้วดังนั้น พระอรหันต์นะครับขณะที่ท่านหมดกิเลสแล้วเนี่ย ท่านยังมีขันธ์ห้าอยู่นะครับก็คือท่านยังไม่ตายยังไม่ปรินิพพานเนี่ย นะครับท่านเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานท่านก็ยังจะต้อง รับอกุศลวิบากต่างๆที่ท่านทำไว้ในอดีตเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า บรรลุเป็นพระอรหันต์และแหมเลิศเลอ perfect บริสุทธิ์จนอกุศลกรรมต่างๆในอดีต ตามเล่นงานท่านไม่ได้นะครับอย่าว่าแต่พระอรหันต์ทั่วไปเลยนะครับแม้แต่พระพุทธองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้หมดกิเลสแล้วนะครับในช่วง สี่สิบห้าพรรษาที่พระองค์เผยแผ่ธรรมเนี่ย พระองค์ก็ยังต้องประสบกับอกุศลวิบากต่างๆที่พระองค์เคยทำไว้ในสมัยชาติก่อนนู้นๆนานอันยาวนานในสังสารวัฏนั่นแหละ ดังนั้นในทุกครั้ง ที่อกุศลวิบากเกิดกับพระองค์นะครับพระองค์ก็จะทรงแสดงว่าไอ้อกุศลวิบากที่พระองค์เนี่ยได้รับอยู่นี้นะครับมาจากกรรมที่พระองค์ เคยทำไว้ในชาติไหนสมัยนั้นพระองค์เกิดเป็นใครได้เคยทำกรรมอะไรไว้ วิบากนั้นน่ะเศษเศษกรรมจึงมาให้ผลกับพระพุทธองค์ในปัจจุบันนี้ครับก็ทำให้คนได้เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรมอย่าง อย่างสนิทใจเลยนะครับ ดังนั้น พวกเราก็เช่นกันนะครับเราเกิดเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏมามากมายนับไม่ถ้วนแล้วเราทำอกุศลไว้ก็มากมายนะครับอนาคตที่เราโอกาสจะไปเวียนว่ายตายเกิดในอบายก็ยังเยอะนะครับแต่ถ้าเราทำกุศล เราก็ไปเกิดสุคติได้นะครับแต่เราก็ไม่อาจที่จะ พ้นจากอำนาจแห่ง อวิชชาคือการเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับดังนั้นวิธีถ้าปรารถนาความพ้นจากวัฏทุกข์เราก็ต้องมาศึกษาเรื่องของรูปนามโดยเฉพาะการศึกษาพระอภิธรรมนี่แหละเราจะเห็นสภาพรูปนามที่ถูกต้องชัดเจนเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ นำไปเป็นอารมณ์ของการเจริญสติปัฏฐานได้ถูกต้องนะครับเมื่อเราทำเหตุถูกนะครับผล แห่งการทำเหตุที่ถูกต้องนะครับคือมรรคผลนิพพานย่อมเกิดกับเราแน่นอนในอนาคตชาตินะครับ โดยเฉพาะ มี คำสอนของพระองค์คำตรัสของพระองค์นะครับพระองค์ทรงแสดงเรื่องของ โสตาปัตติยังคธรรมนะครับโสตาปัตติยังคธรรมก็คือองคุณแห่งความเป็นโสดาบันนี่แหละนะครับท่านหมายถึงว่าผู้ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะครับ พระสาวกที่เหลือทั้งหมดนี่แหละนะครับถ้าจะบรรลุ โอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยจะต้องสั่งสมปัจจัยเรื่องของโสดาปัตติยคธรรมให้ถูกต้องก่อนนะครับพระองค์ทรงแสดงไว้ ว่าโสตาปัตติยังคธรรมมีสี่ประการนะครับข้อหนึ่งก็คือสัปปุริสสังเสวะนะครับการได้มีโอกาสคบหากับกัลยาณมิตรนะครับหรือสัปบุรุษผู้มีความรู้ทางด้านปริยัติและการปฏิบัติอย่างถูกต้องมาแล้วโดยเฉพาะ สัปปุริสสังเสวะที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ยหมายถึงพระอริยบุคคลผู้ บรรลุมรรคผลแล้วนะครับท่านก็จะสามารถชี้แนะ หลักปฏิบัติเรื่องกรรมฐานให้ถูกต้องได้ชัดเจนมากครับข้อสองเมื่อได้พบกับสัปบุรุษแล้ว จะต้องมีสัทธรรมสวนะ ก็คือฟังธรรมจากสัปบุรุษนั้นว่าเพราะสัปบุรุษนั้นหรือกัลยาณมิตรนั้นท่านสอนว่าจะ ปฏิบัติวิปัสสนาหรือเจริญสติปัฏฐานเนี่ยต้องทำอะไรก่อนนะครับเมื่อศึกษาสองข้อนี้เขาเรียกปริยัตินะครับปริยัติศึกษาดีแล้วนะครับท่านบอกก็ให้มีโยนิโสมนสิการก็คือพิจารณา สภาพธรรมต่างๆที่กัลยาณมิตรท่านชี้แนะสอนมาแล้วว่าอ๋อรูปธรรมลักษณะอย่างนี้นามธรรมลักษณะนี้นะครับสภาวะที่เกิดกับเรานี้เป็นรูปธรรมนี้เป็นนามธรรมอย่างใดต่างๆเป็นต้นพอเข้าใจแล้วเราก็ลงมือปฏิบัตินะครับลงมือปฏิบัติท่านเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปตินะครับก็คือลงมือ กำหนดอารมณ์รูปนามนั่นแหละนะครับเมื่อปฏิบัติถูกนะครับ ท่านบอกปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อเราปฏิบัติธรรมในส่วนเบื้องต้นถูกต้องนะครับไปตามลำดับนะครับปัญญาก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเข้าถึงปฏิเวทนะครับปฏิเวทก็คือเข้าถึงมรรคผลนะครับแล้วก็จะสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทได้ แต่แม้เราปฏิบัติในชาติปัจจุบันนี้นะครับเรายังไม่บรรลุอะไรก็จริงอยู่ แต่การปฏิบัติของเราก็เป็นเหตุปัจจัยสั่งสมไว้นะครับสั่งสมไว้ ให้เกิดความคุ้นเคยในการปฏิบัติในการกำหนดอารมณ์ให้ถูกต้องดังนั้น แม้ชาตินี้เรายังไม่บรรลุมรรคผลนะครับในอนาคตชาติต่อไป ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัตินี้แหละก็จะสั่งสมไป เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับชาติหน้าเราปฏิบัติเราก็จะเข้าใจได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นวิปัสสนาญาณต่างๆก็จะเกิดได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับดังนั้น ท่านจะไม่สงสัยเลยนะครับว่าทำไม คนในยุคพุทธกาลเนี่ยแค่ฟังธรรมจากพระองค์สั้นๆนะครับจบแค่คาถาเดียวเนี่ยก็บรรลุมรรคผลกันมากมายนะครับเพราะท่านเหล่านี้ท่านได้สั่งสมเรื่องการปฏิบัติไว้ในอดีตชาติมากมายนะครับจน เรียกว่าสั่งสมวิปัสสนาญาณถึงขั้นญาณที่สิบเอ็ดนะคือสังขารุเบกขาญาณนะครับผ่านมาหลายชาติแล้วแต่ก็ยัง ยังไม่สามารถผ่านญาณสิบเอ็ดได้นะครับพอได้มาฟังธรรมจากพระเจ้านี่แหละนะครับพวกธรรมสัญญาเก่าๆนะครับที่เคยปฏิบัติมาก็เรียกก็เรียกว่า เกิดขึ้นโดยโดยรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ทำให้สามารถผ่านญาณสิบเอ็ดนะครับเข้าสู่อนุโลมญาณนะครับโคตรภูญาณมรรคญาณผลญาณได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าท่านสั่งสมไว้เยอะนะครับ ดังนั้นปัจจุบันคนที่มีปัญญาน้อยนะครับไม่ใช่ว่าฟังธรรมแค่คาถาสองคาถาแล้วจะบรรลุได้นะครับท่านเหล่านั้นน่ะ ท่านเรียกว่าเป็นพวกอุคติตันยูบ้างวิปจิตันยูบ้างนะครับส่วนสมัยนี้ ส่วนมากก็จะเหลือแต่พวกเนยยะบุคคลอย่างพวกเราเรานี่แหละนะครับแต่เนยยะนี้ก็หมายถึงว่า เราต้องศึกษามากปฏิบัติมากนะครับแล้วก็ถ้าชาตินี้เราบรรลุมรรคผลได้เราก็เป็นเนยยะบุคคล แต่ถ้าเราศึกษามากปฏิบัติมากแล้วเราก็ยังไม่บรรลุมรรคผลในชาตินี้ก็เรียกว่าเป็นปัทปรมะบุคคล ครับแต่การปฏิบัติก็ไม่หายไปไหนนะครับก็ลักษณะเดียวกัน สั่งสมไปในชาติหน้าชาติต่อไป ในชาติต่อไปถ้าเรามีโอกาสได้พบกับกัลยาณมิตรนะครับเราได้ฟังธรรมจากท่านเราจะเข้าใจเรื่องการปฏิบัติเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเราก็จะสามารถปฏิบัติ และพัฒนาได้เจริญก้าวหน้าได้เร็วกว่าชาตินี้นะครับดังนั้นอย่าท้อแท้นะครับ ว่าแหมเราปฏิบัติมาตั้งหลายปีไม่เห็นพัฒนาไปไหนเลยนะครับเพราะว่าอะไรเหตุ ปัจจัยในการปฏิบัติในอดีตยังทำไว้ไม่มากนักนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับการปฏิบัติ ด้วยความเพียรอย่างด้วยไม่ย่อท้อมากๆนี่แหละนะครับก็จะเป็นเหตุปัจจัยในการบรรลุมรรคผลในอนาคตชาติไม่ช้าก็เร็วนะครับดังนั้นก็ ขอให้ศึกษานะครับเรื่องของกรรมฐานสองประเภทนี้ให้เข้าใจก่อนนะอยากจะปฏิบัติสมถะก็ปฏิบัติตามหลักปฏิบัติของสมถกรรมฐานให้ถูกต้องท่านจะเข้าถึงฌานได้ถูกต้อง แต่ถ้า ไม่ศึกษาเรื่องสมถะนะครับแล้วก็ไปปฏิบัติสมถะ ผิดวิธีเนี่ยนะครับหลายคนก็ เข้าใจว่าตัวเองได้ฌานแล้วนะครับผมก็แซวบอกว่าอันนี้เขาเรียกมโนฌานนะครับ มโนฌานคืออะไรคือหลงเข้าใจว่าตัวเองได้ฌานแต่ว่าอารมณ์ของกรรมฐานกำหนดไว้ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ปฏิบัติอุคคหนิมิตก็ยังไม่เกิดปฏิภาคนิมิตก็ยังไม่เกิดและจะเข้าถึงฌานได้อย่างไรดังนั้นแม้แต่การ เจริญสมถะก็ต้องเรียนนะครับขั้นตอนจนรู้อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อมาเทียบเคียงว่าท่านอยู่ในสมาธิระดับใดนะครับท่านก็จะสามารถเข้าถึงฌานได้ถูกต้องนะครับไม่ใช่มโนฌาน วิปัสสนาเช่นกันนะครับ ถ้าท่านศึกษารูปนามเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามลำดับเนี่ยนะครับถ้าท่าน สร้างเหตุปัจจัยไว้ดีแล้วท่านบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยะได้ในปัจจุบันนี้นะครับเช่นเป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านก็จะเป็นโสดาบันที่แท้จริงก็คือสามารถ ละอกุศลนะหรือละกิเลสได้เด็ดขาดแต่ถ้า ข้อปฏิบัติก็ไม่ใช่แสดง ไว้ในสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงไว้ไม่อยู่ในสติปัฏฐานสูตรอารมณ์รูปนามก็ไม่มีนะครับ ข้อปฏิบัติก็ไม่ตรงแล้วก็หลายท่านก็เข้าใจว่าบรรลุเป็นพระอริยะแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมโนโสดาบันซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับดังนั้น ท่านบอกว่าถ้า หลงทางเนี่ยเสียเวลานะครับดังนั้น จะปฏิบัตินะครับมาศึกษาปริยัติให้เข้าใจก่อนแล้วก็ลงมือปฏิบัติรับรองนะครับไม่หลงทางแน่นอน เอาละครับ เวลาก็หมดลงแล้วครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆก็สามารถโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ